สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาแชร์เทคนิคนะครับการรีเซ็ตประตูไฟฟ้าของ Hyundai H-1 นะครับที่มีอาการค้างนะครับเปิดหรือปิดไม่ได้นะครับ ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ ใครก็ทำได้นะครับ วิธีง่ายนะครับ วิธีแรกวิธีที่หนึ่งนะครับนี่เราเข้ามาดูกันเลยนะครับ จะมีปุ่มนะครับในส่วนของ พี เอส ดี Power ตรงนี้นะครับ เรานะครับกดขึ้นแบบนี้นะครับ กุญแจอยู่ตำแหน่ง off แบบนี้นะครับอ่าข้างไหนนะครับที่มีอาการค้างนะครับอ่าอย่างเช่นนะครับ ยกตัวอย่างด้านขวานะครับ เรากดแช่นะครับอ่าสิบวินะครับจำนวน สอง ครั้งนะครับอ่าพอครบแล้วนะครับนี่ครั้งที่หนึ่งนะครับ ครั้งที่สองนะครับกดค้างอีกนะครับสิบวินะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับกดขึ้นนะครับ แล้วเราก็กดนะครับ พี เอส ดี Power นะครับกดลงแบบนี้นะครับ แล้วก็นะครับเราก็สามารถมานะเปิดในส่วนของประตูไฟฟ้านะครับ ได้แบบนี้เลยนะครับ อันนี้วิธีการนะครับรีเซ็ตประตูไฟฟ้าของ Hyundai H-1